สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะคุยข่าวกับบกวันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องร้อนๆค่ะร้อนๆแน่นอนนะคะเพราะเป็นเรื่องของเพลิงไหม้ที่เป็นเหตุการณ์ใหญ่เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์กว่าๆที่ผ่านมาที่มีเหตุเพลิงไหม้อาคารของธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ชั้นสิบนั่นเองนะคะถึงวันนี้ก็ยังมีการตรวจสอบกันอยู่ว่าสาเหตุที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไรและผู้ที่มีส่วนร่วมในการตรวจสอบแล้วก็ดูแลเรื่องของการก่อสร้างอาคารนั้นก็คงจะเป็นวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยค่ะวันนี้ดิฉันก็ได้อยู่กับท่านนายกของวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยตรงนี้เลยนะคะคุณสุชัชวีร์สุวรรณสวัสดิ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะก็คงจะต้องรบกวนนะคะวันนี้เพราะว่าเป็นอิชชูใหญ่นะคะเพราะว่ามีการไปตรวจสอบแล้วเราบอกว่าวันนี้จะทราบผลนะคะว่าของการตรวจสอบว่าเป็นอย่างไรต้องถามนิดนึงว่าตอนตั้งแต่เข้าไปตรวจสอบเลยคุณสุชัชคุณสุชัชวีร์บอกว่ามันน่าสงสัยเรื่องของไฟไหม้นะคะ
ยินดีครับ ครับ ครับก็ก็คงจะเหมือนกับทุกท่านนะครับว่า
ค่ะ
ทุกท่านก็สงสัยว่าอาคารตึกสูงนะครับ
ค่ะ
ขนาดใหญ่พิเศษนะครับแล้วก็เป็นที่ทำการสำคัญนะครับของ
ค่ะ ค่ะ
ธนาคารเนี่ยนะครับไฟไหม้เนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรและทำไมเกิดลุกลามขนาดนี้นะครับก็เหมือนกับทุกท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
แล้วก็เราได้รับการประสานจากทางไทยพาณิชย์นะครับว่าขอความช่วยเหลือให้ทางทีมงานผู้เชี่ยวชาญวิศวกรรมสถานเนี่ยเข้าไปสำรวจเรื่องความปลอดภัย
ค่ะ อ๋อค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องผลกระทบที่เกิดจากไฟไหม้ต่ออาคารนะครับ
ค่ะ ค่ะก็ต้องถามบทบาทของวิศวกรรมสถานก่อนนะคะว่าเอ๊ะทำไมแต่ละเรื่องเวลามีเหตุอะไรต่างๆเนี่ยต้องเข้าไปดูแลหรือว่าจะมีคนเรียกร้องให้เราไปช่วยดูแลเป็นเพราะอะไรคะบทบาทของที่นี่โดยตั้งมาเพราะอะไรคะ
ครับ ครับวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือที่พี่น้องประชาชนรู้จักในนามวสทนี่นะครับ
ค่ะก็ชื่อเต็มเลย
ปีนี้ก็ปีที่เจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะครับ
อ๋อค่ะ
ถือว่าเป็นเสาหลักของชาติด้านวิศวกรรม
ค่ะ
นะครับเป็นองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรนะครับเราทำมาตรฐานนะครับการประกอบวิชาชีพความปลอดภัยนะครับให้การอบรมพัฒนาทางด้าน
ค่ะ อืม ค่ะ
วิศวกรรมนะครับแล้วอีกทั้งนะครับเป็นการรวมตัวของพี่ผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญนะครับและไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน
ค่ะ ค่ะ
กรรมการเนี่ยนะครับโดยมีมากถึงสองร้อยห้าสิบ
อ๋อค่ะ
นะครับคณะกรรมการกรรมการอย่างเดียวก็
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อย คนนะครับหลากหลายสาขาไฟฟ้าเครื่องกลโยธาอุตสาหกรรมนะครับเหมืองแร่นะครับเคมีสิ่งแวดล้อมนะครับ
ค่ะค่ะ อืม อืม ค่ะ
ระบบรางนะครับพลังงานเยอะแยะไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเวลามีสังคมต้องการที่พึ่ง
อืมอืม ค่ะ ค่ะ
เราก็ถือเป็นเสาหลักสำคัญนะครับที่ยินดีที่จะไปช่วย
ค่ะ อ่ะเราย้อนกลับมาบอกว่าความสงสัยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้สงสัยคะ
เราสงสัยว่าอาคารขนาดใหญ่นะครับอาคารสูงอย่างนี้ซึ่งตามมาตรฐาน
ค่ะ
ซึ่งตามมาตรฐานความปลอดภัยนี่ถือเป็นมาตรฐานสากล
ค่ะ ค่ะ
และมีผลบังคับใช้ตามกฎหมายนะครับโอกาสอย่างนี้มันไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เราไม่ได้ไปสงสัยในเรื่องของไอ้สาเหตุนะครับที่มีเพลิงไหม้เรื่องนี้ยืนยันนะครับว่าก็คงจะต้องเป็นเรื่องของกองพิสูจน์หลักฐานตำรวจ
อืม ค่ะ ตำรวจ อ่า
ต้องมีข้อมูลเก็บสสาร
อืมอืม
นะครับ พยานปากนะครับพยานบุคคลกล้องวงจรปิดนะครับไล่เรียงกันนะครับก็ต้องไปไขข้อข้องใจกันเองนะครับ
ค่ะ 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 อืม ค่ะค่ะ
แต่วิศวกรรมสถานที่เราเป็นห่วง
ค่ะ
เพราะเราเป็นห่วงพี่น้องประชาชน
อืมค่ะ
นะครับที่อยู่จำนวนมากเลยที่อยู่ในตึกสูง
ใช่เผอิญโชคดีว่าวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่
กรุงเทพมีมากขึ้นมากขึ้น วันเสาร์ค่ำ
วันเสาร์แล้วก็เรียกว่าอาคารไม่มีคนอยู่
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะก็ก็ยังเกิดเหตุแล้วยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นคำถามที่เราถามไปแล้วก็อยากที่ให้เป็นอุทาหรณ์
ค่ะ ค่ะ
นะครับแก่เจ้าของตึกหรือคนดูแลตึกในกรุงเทพก็คือว่าอาคารใหญ่ขนาดนี้
ค่ะ อืม
มีระบบนะครับเรียกว่า security ที่สำคัญระบบความปลอดภัยนะครับที่เป็นที่รับรองแล้วยังเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ถ้างั้นถ้าเกิดท่านเป็นเจ้าของอาคารใหญ่ๆ
อืม อืม
ซึ่งอาจจะไม่ลงทุนขนาดนี้ความเสี่ยงก็ต้องมีเพราะงั้นก็เป็นหน้าที่ของวิศวกรรมสถานซึ่งเป็นที่พึ่งของท่านเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราต้องไปหาสาเหตุให้ได้นะครับว่าทำไมไฟมันถึงไหม้และลุกลามจะได้เป็นอุทาหรณ์กรณีศึกษา
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
ซึ่งประเทศที่พัฒนาแล้วทั่วโลกจำเป็นต้องมีเพราะเหตุการณ์ที่เกิดแล้วไม่เป็นไร
อืม อืม
นะครับแต่อนาคตถ้าเกิดเกิดขึ้นอีกจะได้มีวิธีการแก้ไขหรือถ้าเกิดยิ่งดีขึ้นก็คือป้องกันให้มันเกิดขึ้น
อ๋อ ค่ะระบบอัตโนมัติทั้งหลายเวลาที่อาคารสูงต้องมี
ครับ
หากเกิดไฟไหม้ต้องมีอะไรบ้างคะ
หลายอย่างครับอันนี้เป็นมาตรฐานเลยนะครับอันดับแรกถ้าเกิดเราอยู่ในห้องในห้องอย่างนี้ห้องส่งเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องมีระบบเตือน เช่นถ้าเกิดมีควันขึ้นมานะครับก็เลยมีระบบจับควัน
อืม อา
ก็เรียก smoke smoke คือควัน
อ๋อ
detector จับควันแล้วก็ไปส่งสัญญาณกลิ่น
อ๋อค่ะ ค่ะ
หรือถ้าเกิดตึกก็ไปอยู่สัญญาณส่วนกลางว่าห้องนี้มีควันนะ
ค่ะ อ๋อ
แล้วถ้าเกิดบางทีในครัวมีความร้อนก็มีระบบจับความร้อนนะครับถ้านั้นไม่พอนอกจากส่งไปส่วนกลางแล้วนะครับส่งให้กลิ่นทำงานแล้วนะครับความร้อนเนี่ยครับจะทำให้กระเปาะนะครับของเรียกตัวสปริงเกิลตัวพ่นน้ำอยู่เพดานของเราเนี่ยนะครับจะเห็นหัวโผล่มาแต่แล้วก็พ่นละอองน้ำนะครับก็จะทำให้ชะลอเพลิงหรือดับเพลิงได้
อืม ค่ะ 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 อืม อืม
ก่อนที่บุคลากรในอาคารนั้นๆนะครับจะมาช่วยดับเพลิงหรือติดต่อประสานงาน
อื ม อืมค่ะ
นะครับไปตามเขตให้ส่งรถดับเพลิงมาฉีดน้ำดับเพลิงด้วยจะมีกระบวนการอย่างนี้เช่นเดียวกันถ้าเกิดเหตุเกิดขึ้นนะครับระบบเปิดประตูอัตโนมัติต้องทำงานทันทีเดี๋ยวนี้อาคารต้องมีคีย์การ์ด
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อ๋อ
แต่ไฟไหม้แล้วคนข้างในต้องหนี
อา
แล้วต้องหนีทันทีไม่รู้คีย์การ์ดจะต้องไปหาตรงไหน
อยู่ตรงไหนค่ะ
ไม่ได้นะครับต้องต้องเปิดทันที
ต้องทำยังไง อ๋อ
ออกไป
ประตูจะทำงานอัตโนมัติเรื่องของการเปิดให้ผู้คนนั้นหนีออกไปได้
ใช่ครับ ใช่ครับ และออกไปลิฟต์เนี่ยนะครับเมื่อมีสัญญาณจะลงไปอยู่ชั้น
ค่ะ ค่ะ
พื้นดินทันทีใช้ไม่ได้นะครับเพราะงั้นจะลงทางบันไดหนีไฟ
อ๋อ หนีไฟ
ที่ลงบันไดหนีไฟเนี่ยถ้าเกิดตามไปแล้วมีควันตามอันตรายมากนะครับไปหมดสติในช่องบันไดหนีไฟหายากด้วยนะครับ
ค่ะ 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 ก็อย่างกรณีที่ผู้มีผู้เสียชีวิตอาสาสมัครนั้นเขาเสียชีวิตตรงไหนคะ
ครับ เขาเสียชีวิตนะครับอยู่ด้านบน
อ๋อ
คือเข้าไปแล้วนะฮะ
แต่ยังไม่ใช่บันไดหนีไฟ
ไม่ใช่ครับเป็นมนุษย์
อืม
นะครับดับเพลิง
ค่ะอ๋อ
เข้าไปแล้วเนี่ย หาทางออกไม่เจอคือมืดหมดมีควัน
อืม อืม
แล้วก็อุปกรณ์ไปหมด
ออกซิเจน
สี่สิบห้านาทีไม่พอนี่คือต้น
ไม่พอ อืม
ต้นเหตุของการเสียชีวิตนะครับซึ่งที่จริงแล้วไม่ควรจะเกิดขึ้น
อืม ค่ะ ใช่ค่ะถามนิดนึงบอกว่ามันต้องมีเขาเรียกว่าก็สปริงเกิลแหละใช่ไหมคะแต่เห็นบอกว่าที่ไทยพาณิชย์ในในชั้นที่สิบเนี่ยไม่มีสปริงเกิล
ใช่ครับ ใช่ครับ ต้องเรียกอย่างนี้ครับภายนอกเนี่ยทางโถงเนี่ยมีสปริงเกิลแต่เข้าไปห้องจุดเกิดเพลิงเนี่ยไม่ใช่นะครับไม่ได้ใช้สปริงเกิล
ค่ะ ค่ะ อ้าว ทำไมมันสองมาตรฐาน
อย่างนี้นะครับคือจากข้อมูลที่เราได้หรืออย่างนี้นะครับข้อมูลที่เราได้นะครับบอกว่า
ค่ะ ที่เราได้ค่ะ
ซึ่งเราเห็นด้วยนะครับบางส่วนเป็นห้องคอมพิวเตอร์
ค่ะค่ะ ค่ะ
ที่ห้องคอมพิวเตอร์นะครับต้องเรียนอย่างนี้ถ้าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยสปริงเกิลพ่นมาน้ำเนี่ยมันทำลายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ช็อตอุปกรณ์เสียหายราคาแพงนะครับข้อมูลสูญหาย
ช็อตทันทีอืมอืมค่ะ ค่ะ
เขาเลยต้องไปติดตั้งอุปกรณ์ดับไฟที่ใช้อนุภาคของแข็งที่เรียกแอโรโซล
อืม อืม อืม
มันเหมือนกับป๋องสีขนาดใหญ่ขนาดนี้นะฮะเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสักเกือบหนึ่งฟุตนะครับไว้อยู่เพดานมีสักประมาณยี่สิบตัวจากข้อมูลนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
เวลา smoke detector นะครับจับนะครับหรือมีการตั้งไว้ให้ละเอียดอ่อนแค่ไหนมันก็จะโผล่ออกมา
ค่ะ อืม
อนุภาคของแข็งเนี่ยก็ทำปฏิกิริยา
อ๋อ
ทำให้ เพลิงนะครับหยุดนะครับไม่ลุกลาม
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับนั่นเป็นห้องคอมพิวเตอร์แต่จากนั้นแล้วธนาคารเปลี่ยนเป็นห้องเก็บเอกสารซึ่งเอกสารเนี่ยมันมีเป็น
ค่ะ เปลี่ยนแล้ว อ๋อ วัตถุติดไฟ
วัตถุติดไฟมหาศาล
ง่ายมากอืม
ไอ้ตัวนี้ก็ทำงานเลยครับแต่มันคงเอาไม่อยู่
อ๋อ
นะฮะ
ตอนนี้อาคารของไทยพาณิชย์ตอนนี้ปิดอยู่ในชั้นนั้นใช่ไหมคะไปตรวจสอบโครงสร้างแล้วเสียหายขนาดไหนฮะถึงขนาดต้องบอกว่าโอ้โหบูรณาการครั้งใหญ่หรือว่าโครงสร้างยังแข็งแรง
ใช่ครับ ใช่ครับ เสียหายพอสมควรแต่ว่าผู้ออกแบบได้คุยผู้ออกแบบว่ายังไงอาคารมั่นคงนะครับเพราะอาคารใหญ่
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เสาในนั้นต้นใหญ่มากนะครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันมีรอยร่อนของคอนกรีตจากเกิดจากไฟไหม้
อืม ความร้อน
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับความร้อนไฟเนี่ย
ค่ะ
อาคารไม่ชอบไม่ว่าจะเป็นเหล็กคอนกรีตเสริมเหล็ก
มันอืม มันทำลายทุกอย่างแหละ <laughs> ค่ะ
มันทำลายทุกอย่างไฟมันทำลายทุกอย่างอยู่แล้วนะครับมันเป็นเรื่องของเวลาท่านเองนี่ก็หลายชั่วโมงเหมือนกันนะครับเราจะไปตรวจสอบเสาเพราะเสานี่ต้องรับอาคารอีกยี่สิบสี่ชั้นขึ้นไปเพราะอาคารสามสิบสี่ชั้น
ค่ะ ค่ะ เออ อืม ค่ะ ค่ะ
ว่าสมบูรณ์แข็งแรงไหม
อืม
นะครับไอคอนกรีตร่วงลงมาเนี่ยไงพื้นก็ต้องซ่อมแซมอยู่แล้วนะครับ
มันร่อนอยู่แล้วค่ะ
แล้วก็แนะนำว่าชั้นบนขึ้นไป ชั้นสิบเอ็ดเพราะเพดานของชั้นสิบเนี่ยก็คือท้องพื้นชั้นสิบเอ็ดยังไงต้องหยุดใช้เอาของออกนะครับแล้วชั้นรองลงมาเนี่ยที่เขาปิดเพราะว่ามันเปียกชุ่มไปหมดมีกลิ่นควันไฟนะครับมันปิดโดยไอ้ทางเรียกว่า
ค่ะ อืมอืม ก็เหมือนกัน อ๋ออืม
สภาพที่เห็นอยู่แล้วไม่ใช่เรื่องความปลอดภัยอย่างเดียวนะครับ
สภาพของมันค่ะ อ๋อค่ะต้องพูดถึงเรื่องของอาคารที่ชอบถล่มลงมาเหลือเกินในกรุงเทพในช่วงนี้รู้สึกว่าจะเป็นกลายเป็นปัญหาที่เหมือนกับทุกคนมองธรรมดาแต่มันไม่ธรรมดา
ครับ ครับ ไม่ธรรมดา
มันเป็นเพราะอะไรคะความแข็งแรงหรือความสะเพร่าความบกพร่องสาเหตุทั้งหลายนี่เราประมวลได้ไหมคะว่าสิ่งนี้เกิดจาก
ครับ ครับ อาคารที่จริงมันไม่ใช่ชอบถล่มนะฮะแต่ว่ามันมีสาเหตุนะครับเรื่องอย่างนี้นะครับว่าที่จริงแล้วเรื่องอาคารถล่มในในประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ <laughs> ค่ะค่ะ ค่ะ
มันควรจะน้อยลงแล้ว
ค่ะ
เพราะว่ามันบ่งบอกว่าเรายังเป็นประเทศที่ยังไม่พัฒนา
อ่าใช่
เราไม่คำนึงถึงความปลอดภัย
ค่ะ
เรื่องอย่างนี้นะครับเทคโนโลยีการออกแบบและการก่อสร้างปัจจุบันสร้างตึกสองร้อยชั้นเนี่ยสบายสูงไม่กิโลนี่สร้างได้อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
หรือมากกว่านั้นสมองมนุษย์เราทำได้แล้ว แต่ตึกที่ถล่มบางทีตึกเจ็ดชั้นแปดชั้น
อืมอืม
หรืออาคารพาณิชย์เล็กๆนะครับเป็นเพราะอะไรไหมครับอันดับแรกก็คือเพราะความประมาท
ค่ะ อืม
ประมาทตั้งแต่ตอนไหนตั้งแต่การออกแบบ
อื
การออกแบบนะครับวิศวกรต้องมี
ม
ค่าเผื่อ ถ้าเกิดมีแรงหนึ่งตันก็จะเผื่อเป็นตันครึ่ง
ค่ะ อืมอืม
อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะสมองมนุษย์เนี่ยบางทีเรายังไม่เข้าใจธรรมชาติ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเผื่อไว้
ค่ะ ค่ะ
นี่ผู้ออกแบบบางทีก็ถือว่าเป็นงานง่าย นะแทนที่จะเผื่อไว้เยอะเผื่อแต่ว่าหลายๆอย่างก็พยายามจะให้มันพอดีลายตลอด
ไม่ได้เผื่อเลย อ๋อ
ได้นะพอดีลายแต่ถ้าเกิดมีอะไรผิดไปมันก็ไปหมด
อ๋อ
เพราะงั้นมันก็ต้องเผื่อไว้เริ่มแต่ผู้ออกแบบ
ค่ะ ค่ะ
สองผู้รับเหมานะครับแล้วก่อสร้างไป
ค่ะ อืม
บางทีขั้นตอนการก่อสร้างเราประมาท
อืม อืม
ตึกที่ถล่มที่ผ่านมาที่ปทุมธานี
ค่ะ
ควรจะมีค้ำยันไว้ตั้งหลายชั้น
อ๋อใช่
ค้ำยันไว้ไม่กี่ชั้น
ไม่มีมีน้อยมากอืม
นะครับ แล้วก็เทคอนกรีตไว้ก็ไม่ได้เกลี่ยคนงานก็ไม่ได้สนใจนะครับพอล้มมาเรียบราบเป็นหน้ากองขณะเดียวเจ้าของงานนะครับเสียเงิน
อืม อืม
ทำแพงๆแล้วไม่จ้างวิศวกรที่ปรึกษาควบคุมงานเป็นหูเป็นตาแทนเรานะครับหรือจ้างในราคาที่มันไม่เหมาะสมคนไม่พอ
ค่ะ อ๋ออ๋อ อืม
หรือวิศวกรที่ปรึกษาเองก็ไม่ได้ใส่ใจองค์ประกอบทุกอย่างเนี่ยนะครับ
อืม อืม
มันมาจ้ากันพอดีต้องเรียกใช้คำนี้
ค่ะ
ความเสี่ยงมหาศาลนะครับ
ค่ะค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวที่เราทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิศวกรเองเรื่องของผู้ที่เป็นเจ้าของอาคารต่างๆต้องสำนึกแล้วก็มีเรื่องของการดูแลกันอย่างเข้มข้นไม่อย่างนั้นแล้วนะคะความสูญเสียต่างๆมากมายไม่เฉพาะเรื่องของทรัพย์สินชีวิตคนก็สำคัญค่ะสูญเสียมาเมื่อไหร่นั้นเราเอากลับคืนมาไม่ได้นะคะวันนี้ก็คือคุยข่าวกับบก.ในช่วงของวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยกับคุณสุชัชวีร์ค่ะ